โอเคครับ แล้วรถ Benz C สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ คันนี้ใช้เวลาครึ่งวันครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันครับ โอเค แล้วผมก็มาอยู่ในรถ Benz C สองห้าศูนย์ คันนี้ครับ กับชุดลำโพง Top Palace ตรงรุ่นครับ เปลี่ยนเข้าช่องเรียบร้อยนะครับ แล้วคันนี้ก็ปรับเสียงเสร็จแล้วครับ โดยช่างตุ่นนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า คันนี้มีความพิเศษครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยนะครับ เราต้องการตอบโจทย์ลูกค้า
但是寂寞
เพราะว่าคันนี้เห็นไหมครับเขาใช้จอใหญ่นะครับ
因此而少一点。
ผมเอามือให้ดู จอเก้านิ้วพาโนรามาครับ
屋子里如果没有
ซึ่ง
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口。
เวลาเล่นระบบ Android หรือการดูหนังหรือฟังเพลงก็อะไรก็ตามเนี่ย
窗外车水马龙，
เขาต้องการให้คุณภาพเสียงเนี่ย มันสุดๆเลยครับคันนี้ก็เลย
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
พิเศษตรงที่ว่า คันนี้ใช้ Amp Processor ของ Alpine ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวใหม่จูนบลูทูธง่าย
当然，
นี่ครับ
มากๆเลยครับ
จูนบลูทูธ
寂寞并不代表
เราสามารถเลือก Memory อะไรได้บ้างฮะ
นี่นะครับก็
在某些时候，
สำหรับถ้านั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เลือก Memory คือเจ้าตัว Processor Alpine เนี่ยสามารถ Memory ได้ หก โปรแกรมนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับน้ำเสียงนะครับ ให้เป็นสไตล์ Android หรือว่าเป็นสไตล์ Jazz ล็อกอะไรอย่างนี้ได้เลย หรือว่าเน้นทั้งคันนะครับ ตอนนี้ผมปรับให้เน้นมีนี่ครับ
อ่า นี่
ตั้งชื่อให้มันด้วยหน้าหน้าขวาแล้วก็ all ทั้งคันนะครับ
หน้าขวา อ่า
在关怀畅处之间，
โอเค
อ่า ลองกด all ดูฮะ
更清晰。
นี่ครับปรากฏปุ๊บเขาจะทำการ recall ปั๊บนี้เลย
不关怀一下，
อ่า
นี่ครับ เสียงก็จะเป็นแบบทั้งคันเลยใช่ไหม
ครับ
也许
พอเน้นทั้งคัน
อ่านี่ครับ
这就是我们共同的悲哀吧。
โอเค แล้วเดี๋ยวลองเป็นแบบด้านผมนั่งได้หน้าขวา
朋友，
นี่ครับปุ๊บ
真的希望
recall เหมือนเดิม
有空来坐。
แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันครับ อ่า เรียบร้อย มาฟังเพลงกันว่าเพลงนี้คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ เอาใหม่เลย นี่ครับ ผมต้องบอกว่าเป็นคู่แมทที่ยอดเยี่ยมมากครับ ลำโพง Top Palace ตัวนี้เนี่ยคุณภาพเสียงการตอบสนองเสียงดีมากจริงครับ แล้วก็ได้กับ Processor Alpine ตัวนี้แล้วเนี่ย เนี่ยลองฟังดู
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
นี่ครับ นักร้องครับ Dynamic Body เขาเนี่ย
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
เสียงอันนี้คือเสียงบัสโซ่ครับเสียงใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
โอเค เดี๋ยวลอง test เบสครับ
当然，寂寞并不。
เรียกว่าเนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะ หลังคา กระจกมองหลังสั่นเลยครับ ไม่ต้องพึ่งซับสิบนิ้วแล้วครับคันนี้ หนักลึกจริงๆครับ เป็นไงครับถามความเห็นช่างตุ่นจากซับที่อันนี้
โหชอบมากเลยครับพอใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่ามัน match แล้วรถก็ไม่ต้องตีตู้ แล้วก็จูนง่ายๆแบบนี้นะครับ perfect มากๆเลยครับช่างตุ่นขอ confirm
อ่า โชว์ว่าคันนี้มันมีระบบ Time Alignment ด้วยใช่ไหม
นี่ครับ
กดให้ดูอ่าเห็นไหม
หน่วงเวลาอ่า
มีการปรับตำแหน่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ครับ โอเคแล้วนี่ครับเรามาดูลูกเล่นของ Android ครับว่าทำไมต้องใส่ Processor Alpine ครับนอกจากมีมือถือจูนแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังมีตัวนี้ฮะเอาไว้เลือก
หน้าจอ
เอาไว้ปรับ volume นะครับ
ครับ
ปรับ volume พวกนี้นะครับ
เลือก memory ก็ได้ นะครับ
นะฮะปรับ volume ในการเล่น Android ได้ด้วยนะครับ โอเคการเข้า Android ครับกดปุ่มนี้ครับเราจะมาแบบเร็วๆนะครับ กดปุ่มนี้แช่ไว้ปุ๊บ
เปลี่ยนเสียงเป็น
จอตัวนี้นะครับก็จะเป็น
off
Android ทันทีครับ นะครับแล้วตอนนี้ครับผมก็ใช้มือถือนี้ส่ง Hotspot นะหลายๆท่านจะสงสัยนะครับ นะสัญญาณเน็ตก็จะเข้าไปเรียบร้อยครับ นะครับลูกเล่นนะครับ YouTube ครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นแปดนะครับ Octa Core ครับซึ่ง รวดเร็วครับสั่งงานจากเสียงได้เลยครับ Take Me Out Thailand เห็นไหมครับ
เร็วมาก
มาเลยครับ นี่ครับ ก็มีโฆษณานิดนึงครับ
บันเทิงไม่ชอบนักร้องคุณเมินเขา
นี่ครับ
ไม่ชอบทรงผม
ไม่ชอบทรงผมเอาเป็นว่าทั้งหมดข้อเสียของพี่แหนมที่สาวๆที่เขาถาโถมมา
อ่านี่คือ YouTube ครับเราไปดูต่อครับ นอกจาก YouTube แล้วนะครับมาดูครับก็ยังมี Spotify ได้นะครับซึ่งถ้าเราสมัครสมาชิกไว้ก็จะเข้าไปฟัง นะครับ แล้วก็อ่าผมเลื่อนไปครับ Google Map ครับ นะครับก็นี่ครับ รวดเร็วครับสั่งงานด้วยเสียงเหมือนกันครับ เนี่ยครับ สมมุติว่าจะมาที่ MIRAGE Audio นะครับกดสั่งงานครับ MIRAGE Audio
มาเลย
นี่ครับ กดเส้นทางครับนำทางได้เลยครับ แล้วที่ไฮไลท์ของมันก็คือว่า
มิราจออดิโอ MIRAGE AUDIO สำนักงานใหญ่ อาจปิดเมื่อคุณมาถึง
อ่าตอนนี้มันกลางคืนแล้วครับ อันนี้ฮะคือถ้าเรากดมาที่ Home ครับ ความพิเศษของเวอร์ชันแปด ก็คือว่าเรายังมี Google Map โชว์อยู่ครับ ยังนำทางเป็นจอเล็กให้ด้วยนะครับ อันนี้คือความล้ำของมันครับนะครับ ก็ YouTube Google Map Spotify นะครับ มาดูครับ อันนี้ครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ การดูหนังครับ แล้วก็จะให้ดูว่าพอติดระบบนี้ครับ ความกระหึ่มมันสุดๆจริงๆครับ ผมปิด Google Map ก่อนนะครับ นี่ครับ เอาใหม่ครับ เปิดกระหึ่มเลยครับ เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ นี่ครับ นะครับ สะเทือนทั้งรถครับนี่ นี่ครับ ก็คันนี้ครับไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงครับ เพิ่มความสะใจครับด้วยระบบนี้ครับ ผมแนะนำเลยครับคันนี้ครับ โอเค ใครที่สนใจระบบแบบนี้นะครับ ก็ขอเชิญได้ครับที่ MIRAGE AUDIO นะครับ เราสร้างสรรค์เทคโนโลยีในรถครับ แล้วก็สร้างความสุขในขณะขับขี่ครับ ใครที่สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ โอเค ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ